ทริปเหนือลงใต้ by Toon Journey Tale วันนี้จะพาไปวัดที่มีต้นกำเนิดของคำสาปนครลำปางนะคะ
มากับพ่อหนุ่มนายอีกแล้วนะ <laughs> พาเที่ยว
วันนี้ตูนจะพาเดินทางไปที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวงนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุนับพันปี และเคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณี รัตนปฏิมากร พระแก้วมรกตตั้งแต่ปี พศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นานจนถึง สามสิบสอง ปีทีเดียวเลยค่ะ วัดนี้มีตำนานที่มาอันน่าเศร้าของเจ้าแม่สุชาดา ซึ่งเป็นผู้ที่เคยสาปแช่งนครลำปางเอาไว้ในเวลานั้น วัดนี้ยังเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของประวัติศาสตร์อีกมากมายอีกด้วย โดยตูนจะเล่าตำนานต่างๆประกอบกับชมวัดให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ตำนานได้เล่าว่าย่านในพื้นที่ที่ตั้งวัดแห่งนี้ เคยเป็นสวนหมากเต้า เป็นที่ดอนปลูกบะเต้าหรือแตงโม นางสุชาดาเป็นคนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า และมักนำอาหารคาวหวานไปถวายพระสงฆ์อยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง นางเข้าไปในสวนแตงโมของเธอนั้น ไปเห็นแตงโมลูกหนึ่ง มีความแปลกกว่าลูกอื่น มีแสงเปล่งรัศมีออกมา นางผ่าแตงโมจึงพบว่าในแตงโมนั้นมีลูกแก้วสีขาวสดใสบริสุทธิ์ ขนาดมหึมาอยู่ภายในนั้น ซึ่งทางเหนือเขาเรียกกันว่าหมากเต้านะคะ นางจึงได้นำมาถวายพระเถระรูปองค์หนึ่งที่ได้มาจำวัดใกล้กับสวนของนาง ท่านจึงจ้างช่างให้นำลูกแก้วนั้นไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูป แต่การแกะสลักลูกแก้วนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ในวันหนึ่งก็มีชายชรานุ่งขาวห่มขาวไม่ทราบที่มามาอาสาแกะสลักจนสำเร็จแล้วก็หายตัวไป พระเถระจึงทราบได้ว่าชายชราผู้นั้นคงจะเป็นเทวดาเนรมิตแปลงกายมาช่วยเหลืออย่างแน่นอน
ลมลื่นมาก
ถอดรองเท้าก่อน
ต้องถอดรองเท้าด้วย
ใช่
เราก็ไม่รู้นะ ไม่อ่านเลยไปตรงนี้
ใช่
อืมเออเดี๋ยวนะ คนของนรก
อ่าพระราชวังอ่าเป็นเป็นเหมือนวังหลวงก่อน ก็คนที่ครองนครลำปางเมื่อก่อนครับก็อยู่ที่เนี่ยครับ
อืม
ใช่ก็ถ้าเป็นประเทศไทยตอนนี้ก็เหมือนวัดพระแก้วเนาะ
อืมก็ชื่อพระแก้ว
ก็เหมือนวัดพระแก้วใช่
ดอนเต้าด้วย เดินไปดูตรงนู้นกัน
อันนี้คือรูปปั้นตอนที่มาประดิษฐานที่ลำปางเนาะก็ใส่หลังช้างนะครับผม
ครั้งในอดีตพระเจ้าสามฝั่งแกนเจ้าเมืองเชียงใหม่จัดขบวนแห่เพื่อรับพระแก้วมรกตขึ้นประทับบนหลังช้างเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าช้างโขลงนั้นกลับแตกตื่นเปลี่ยนเส้นทางไปลำปาง แม้ทำการปลอบประโลมอย่างใดก็ไม่เกิดผล ถึงขั้นทำพิธีบวงสรวงถึงสามครั้งว่าขอให้มุ่งหน้าไปเชียงใหม่ แต่ก็ไม่สำเร็จพระแก้วมรกตจึงได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้เป็นเวลา สามสิบสอง ปีค่ะ และเพราะเหตุนี้วัดนี้จึงเปลี่ยนชื่อจากวัดสุชาดาราม เป็นวัดพระแก้วดอนเต้านั่นเอง แต่นั่นก็เกิดขึ้นภายหลังจากการสาปแช่งที่ทำให้เกิดคำสาปของเมืองลำปาง
ไกลก็จริงรู้สึกมันใหญ่มากเลยอะสวยมาก
ข้างหน้านี้ก็เป็นแลนด์มาร์คครับผม
ตำนานจากคำสาปบอกเอาไว้ว่ามีผู้ไม่หวังดีไปฟ้องเจ้าเมืองลำปางว่าพระเถระและนางสุชาดาเป็นชู้กัน เจ้าเมืองจึงจับนางสุชาดาไปประหารชีวิต ส่วนพระเถระองค์นั้นก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปที่แกะสลักหนีไปฝากไว้ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ก่อนที่นางจะถูกประหารชีวิตณริมฝั่งแม่น้ำวัง นางกล่าววาจาอธิษฐานต่อเทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากนางบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นเหตุทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย ขอให้เลือดของนางพุ่งขึ้นฟ้า และขอให้เจ้าเมืองและเมืองละครไม่เจริญรุ่งเรือง เมื่อเพชฌฆาตลงดาบตัดคอนาง เหตุมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เลือดของนางไม่ตกถึงดินเลย พุ่งหายขึ้นไปบนท้องฟ้าจนหมดสิ้น เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นที่มาของคำว่านครลำปาง เมืองต้องคำสาป แต่ว่ากันว่าคำสาปจะหมดสิ้นกันไปแล้ว ปัจจุบันจังหวัดลำปางเป็นเมืองรองที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่ง และพร้อมพัฒนาในทุกๆด้านนะคะ
แต่เมื่อก่อนที่พม่ามายึดครองลำปางนะครับเมื่อก่อนนะเป็นส่วนหนึ่งของพม่าเนาะ
อืม
อันนี้ก็ของโบราณหมดเลยครับผม
สวยมากเลย
ครับแล้วก็หลังคาตรงกลางนี้เขาก็เขาทำแบบแบบจำลองที่มิวเซียมลำปางด้วยนะ
โอ้
ใช่ครับเป็นหลังคาอ่าเก้าเก้าช่องอย่างเงี้ยครับ
คนไทยเขาถือเรื่องเกี่ยวเลขเก้า
เมื่อพูดถึงสถาปัตยกรรมของที่นี่ก็จะเป็นแบบพื้นเมืองฝีมือช่างเชียงแสน อาคารก่ออิฐถือปูนประดับภาพจิตรกรรมลายไทยลงรักปิดทอง
องค์ตรงกลางเนะครับข้างหน้านี้หลวงพ่อเกษมเนาะที่เป็นอนุสาวรีย์ท่านนะครับ
อืม
รอเก้าไปเยี่ยม
อืมที่ที่บอกอืมอ่า
อ่าที่ตรงนั้นอยู่ครับอ่า
พระศพท่านเผาไม่
แล้วเผาไม่ไหม้ก็ยังอยู่
อืม เขาบอกต้องเสี่ยงเซียมซีใช่ไหม
เสียงเซียมซีครับคนที่มาไหว้พระที่นี่แล้ว
แต่เรานี่เป็นสายนี้อยู่แล้ว
สายมูสายมู
สายมู นี่ ได้อะไรเนาะ ดีไหมของเราดีไหมได้เลขอะไร
ก็ดีอยู่ครับเลขเก้า
โอ้ได้เลขเก้าเลย
เลขเก้าเลย
โอ้โห
ครับก็ทำนายดีอยู่
ดีกว่ากูอีก อันนี้สิบเอ็ด
<laughs> ลองดูลองดู
ใบที่สิบเอ็ด เปรียบกันดวงจันทร์ฉายถูกเมฆไม้ปิดป้อง อ่าเหี่ยมาก็ <laughs>
<laughs> มาก็เอาเลย
ให้มนหมอให้หมองหม่นการต่อไปฉายแสงให้หน้ายนอืมใช้เวลานิดนึง เปรียบกับตนทำงานไหนได้เท่าเดิมอ้าวเหี่ย <laughs> พอสมเหตุสมผลตนประจักษ์ ทำงานหนักแค่ไหนไรผลเพิ่มอ้าวภายข้างหน้าว่าดีมีเพิ่มเติมอ้าอ่ะต้องรอต้องรอ เขาว่าความเดิมแม่กับลูกไม่ถูกกันใช่ค่ะตีกับแม่ก่อนออกมาด้วยนะคะแต่ว่าก็ขอพรแม่ก่อนออกจากบ้านค่ะแม่คะขอคอนเทนต์ให้มันวิวมันสูงสูง แม่ก็ให้พรอืมอืมสำเร็จลูกสำเร็จ <laughs> จะตีกันที่ผายเลยนะ <laughs> แล้วก็ นะทำสิ่งหนึ่งประการใด ไม่สมจิตคู่ชีวิตบอกว่าดี เดี๋ยวเอาใหม่ดิ ไอ้ที่
อ้าวอะไรนะ
ทำสิ่งหนึ่งประการใด ไม่สมจิตคู่ชีวิตบอกว่าดีสมสีสันถามถูกอ๋อมันหมายถึง สม แหละศีลเสมอกันแดกเหล้าเหมือนกันเข้าเหล้า
อ่า
<laughs> เข้าวัดเหมือนกัน ถาม
ก็ ผับก็ขับก็เข้าละวัดก็เราก็กินวัดก็เข้า
ผับก็เข้าเหล้าก็กิน
เราแค่
วัดก็เข้าเหล้าก็กิน ถามถามถูกหนี้พี่น้อง พี่น้องมิตรคิดถึงกันคงผ่อนผันมาให้สมใจรอ โอเค เดี๋ยวลงจะลงกรุงเทพไปหาน้องน้องชายแล้วก็หลาน ถามหาลาภว่าดีเด่นเป็นที่หนึ่ง ถ้าถามถึงคดีความสู้ได้หนอ ดีทั้งนั้นใบนี้ <laughs> ที่เย็นยอ ดังอยู่หอปราสาททองคำพิลม <laughs> สาธุขอบคุณค่ะ แสดงว่ามันยังไม่ได้ดีเร็วๆนี้แหละก็ แต่ดีแน่นอน
Coming soon
อืม coming soon
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
coming soon
เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปก่อนแล้วกัน
yeah.
สำหรับวันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมชมวัดที่มีตำนานสถานที่ที่มีตำนานอีกที่หนึ่งที่สำคัญของประเทศไทย คลิปหน้าตูจะออกไปตามล่าตำนานอะไรอีกที่ไหน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะ